อะไรพวกเนี้ย
ดังนั้นหรือ
เออ
เราจะสร้าง business model ที่เป็นพันธมิตรกับอินโดนีเซียไหมจับมือกันแล้วแบ่งโซนกันเล่นหรืออะไรกันก็ได้
เออ ฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นในโลกใบนี้เนี่ยคุณต้องหาพันธมิตร
ฮะ
แต่การที่คุณจะมีพันธมิตรได้คุณต้องมีคุณธรรม
เออ อ๋อแม่อาจารย์หลักแม่นไหมเออ่
ใช่ไหมคุณต้อง ไม งั้น คือเข้าใจไหมโลกยิ่งวุ่นวายเท่าไหร่เนี่ย
เออ เออ
fundamental ยิ่งต้องเน้นคืออะไรคือ
ยิ่งต้องแข็ง
trust
trust ต้องไว้ใจ
โอ้โลกมันเลื่อนไหลอย่างนี้เนี่ยไม่ไว้ใจกันก็เละหมด
ใช่
เพราะว่าอะไรกฎหมายใช้ไม่ได้แล้ว บางอย่างเนี่ยกฎหมายตีความยังไงแต่เงื่อนไขมันเปลี่ยนอ่ะ
เออ
มันมี contingency มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป
เออ
คุณจะ
ฮะ
ใช้กฎหมายตามตัวอักษรไม่ได้
เออ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยโลกจะอยู่รอดเพราะคนมี trust ต่อกัน
ต้องมีคุณธรรมต้องมี
และ trust คือคุณธรรม
trust เพราะฉะนั้นต้องมี3อย่าง ความรู้
ความรู้
คอเป็นจุดแข็ง
จุดแข็ง
แล้วก็คุณธรรม
คุณธรรม และอันที่ 3 ก็คือแน่นอนนะครับ การทำธุรกิจจากนี้ไปเนี่ยคุณต้องมองเปลี่ยนบริบท
เออ
อย่างที่บอกพอโลกมันหลุดจาก frame ของมันเองเนี่ยคุณต้องเป็น
อืม
global context คุณจะไปนั่งบอกว่าผมจะเอา market share แค่ในประเทศ เล่น defensive mode ไม่ได้ละ
คือตลาดคือทั้งโลก
ตลาดคือทั้งโลก sourcing คือทั้งโลก
วัตถุดิบก็ทั้งโลก
ทั้งโลก พันธมิตรก็ทั้งโลก ลูกค้าก็ทั้งโลก
เอ๊ะอย่างนี้อาจารย์บริษัทใหญ่ๆ มันไม่เปลี่ยนเหรอเพราะว่าบริษัทใหญ่ๆที่มันเมื่อก่อนมันทำทุกอย่าง มันจะต้องเปลี่ยนไหมหรือบริษัทเล็กๆต้องขยายเป็นระดับไหน
โอกาสพอโลกที่เลื่อนไหลมันเลยเปิดโอกาสกลายเป็น democratization ให้กับรายย่อย
นี่ประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจเหมือนกันเนี่ยเออ
คือประชาธิปไตยคือแต่เดิมมาใครใหญ่ใครอยู่
เออ ใช่
ผมเมื่อก่อนศัพท์ทางธุรกิจทางการพาณิชย์เราจะพูดถึง economy of scale คือการประหยัดเรื่องประหยัดขนาด economy of scope
เออ ฮะฮะฮะ ยิ่งใหญ่ยิ่งดี
ยิ่งใหญ่ยิ่งดีแต่ตอนนี้ไม่ใช่
ฮะ เออ
ยิ่ง smart ยิ่งดี
ยิ่ง smart ยิ่งดี
คือคุณมี big idea
อ่า
คุณสามารถเอาพันธมิตรทั่วโลกมาแพ็คอยู่ใน business model คุณ แล้วคุณรู้ว่าจุดแข็งคุณคืออะไร
อ่า
คุณรู้ว่าคุณจะ
อ่าฮะ
deliver อะไร
อ่า
คุณอยู่ได้แล้ว
อ่า
เพราะนั้นอย่างยกตัวอย่างในอุตสาหกรรมยา
ฮะ
ของโลกเนี่ย
ฮะ
จะพบว่าบริษัทที่ active แล้วมี ROI สูงเนี่ยคือบริษัทเล็ก ๆ ทั้งนั้น คือบริษัทที่เป็น specialize ทางด้านของ
คือไม่ใช่แบบ
R&D เรื่องใดไม่ใช่ big
บริษัทใหญ่
แต่บริษัทใหญ่มีหน้าที่ซื้อ ซึ่งต้องซื้อแพง <laughs> คือมา acquire เข้ากลุ่ม
อ๋อเข้าใจละ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นถึงบอก SME ไทยเนี่ย
อืม
ไม่ต้องไปต้องบอกว่าเราแต้มต่อสู้รายใหญ่รายอะไรไม่ได้ไม่ใช่ คำถามคือ brain คำถามคือสมอง
ต้องคิดใหม่
ต้องคิดใหม่ ต้องเป็น
อ่า คืออย่าไปถ้าผมนั่งเป็น
smart enterprise
SME อยู่ผมบอกโอ้ไม่มีวันเลยไม่มีทางสู้ก็ได้เลย
ขอนู่นขอนี่
อ่า
จริง ๆ แล้วสิ่งที่คุณต้องขอคืออาวุธทางปัญญา
อืม
นะครับ โอกาสที่จะไปเชื่อมต่อกับโลก
อืม
กระทรวงพาณิชย์ที่น่าจะช่วยได้ก็คือ 3 เรื่อง
อืม
เรื่องที่ 1 ก็คือว่าเปิดโอกาสให้เขาเชื่อมต่อกับโลก
อืม
ทั้ง sourcing ทั้ง market ทั้งอะไร
อืมอืม
อันที่ 2 ก็คือ relaxing constraint ว่าให้
อืม
ผมเป็นรายย่อยเอาบอกว่าจะมีข้อจำกัดเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนข้อจำกัดเรื่องของตลาดเอ๊ะคุณก็ไปช่วยเขาอันที่3เนี่ยก็คือไปเปิดประตูเขื่อน
อ่า อ่าฮะ อืม อืม
ที่มันกัน
อืมอืมอืม
ไว้ นะครับในแง่ของ regime ในเรื่องการเจรจา
การเจรจาอะไรต่างๆเนี่ยคือเขาทำอยู่ก็ต้องยกให้หมด
ให้ ยกให้หมด
เออ
แต่โอเคในการเป็นรายย่อยคุณอาจจะยังต้องให้แต้มต่อเขาบ้างแต่จริงๆแล้วในที่สุดไปจบอยู่ที่เรื่องของการต้องเป็น knowledge based SME
ก่อนที่จะไปช่วงหน้าพูดกับถึงประเทศไทยเนี่ยอาจารย์มองทั้งโลกแล้วเนี่ยอาจารย์มองแล้วว่า ประเทศไหนหรือบริษัทไหนหรือกลุ่มไหนที่อาจารย์มองแล้วเออมันปรับตัวได้จริงที่จะเป็นตัวอย่างให้คนฟังได้
จริงๆ ตอนนี้ต้องเรียนว่ายกเคสไม่ทัน เพราะว่ามีเยอะมาก มันโลกมันเหมือนมันถูกปลดล็อกไงฮะ
เออ
เพราะฉะนั้นบริษัทหน้าใหม่ CEO หน้าใหม่ Talent หน้าใหม่
วันนี้เราจะบอกอันนี้ใช่อาจจะไม่ใช่
ไม่ใช่ อาจจะคือเคสที่ยกมาดูเหมือนตื่นเต้นจริงๆมีเคสที่ตื่นเต้นกว่า ผมยกตัวอย่างนะครับ
เออ
อย่างยกตัวอย่างเรื่อง R&D เนี่ย
เออ
เราบอกอุ้ยบริษัทไทยแม้ทั้งรายใหญ่ยังทำ R&D ได้น้อยเลย แล้วจะไปให้บริษัทเล็กทำ
เออ เออ
แต่เชื่อไหมครับ โลกที่มันปลดล็อกกันเองกลายเป็นโลกที่เลื่อนไหลเนี่ยมันทำให้ มีคนกลุ่มหนึ่งเข้าไปทำ web-based ขึ้นมาที่เรียก Innocentive
อืม เออ
คือเป็น web-based ที่เอาคนที่มี เป็นด็อกเตอร์เป็น professor เป็นผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกเกือบแสนคน
เออเออ ฮะ
อาจจะมาจาก MIT มาจากออกฟอร์ดมาจากอะไร
เอามาจากหลากหลายที่เลย
มาแพ็ค
ครับ
แล้วบอกว่าเฮ้ยมีโจทย์เข้ามาไว้จากบริษัทนี้ใครแล้วเขาก็
อืม
bid กันเขาก็ชิงกันว่าเขาตอบได้ละ
อ๋อ
ตอบได้ขอราคานี้เลยจบ
อุ๊ยอย่างกับเกมโชว์
แต่ถามว่าเนี่ย paradigm มันเปลี่ยนกระบวนทัศน์มันเปลี่ยนคือแต่เดิมมาเราลงทุน R&D นี่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องลุ้นว่ามันจะ
ใช่
commercialize ได้จริงป่ะ
เออมันจะผลิตได้จริงไหมขายได้จริงไหม
โอกาส success กี่เปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้คือเป็น
ฮะ
outcome base คือพูดง่ายเฮ้ยผมมีปัญหาผมโยนโจทย์เข้าไป พวกนี้แย่งกันเป็นพวก talent พวกมันสมองของโลกเนี่ยแย่งกันชิงกันเพื่อตอบโจทย์
โอ้ อ่าฮะ
แล้วก็บอกว่าเขาตอบได้ละราคานี้เอาไหม
คืออย่าไปคิดในกรอบเดิมเลย
โอ้โหมันหลุดออกจากกรอบเดิมได้เลยฮะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นปัญหาคือผู้ประกอบการไทยต้องหัดใช้โลกให้เป็นประโยชน์
อืม
กระทรวงพาณิชย์ต้องรู้เท่าทันว่าในโลกนี้มีพลังอีกมหาศาลที่จะมาเติมเต็มให้ผู้ประกอบการไทยอย่างไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบทบาทพวกนี้จะต้องเปลี่ยน
ผู้ประกอบการไทยเนี่ยทำคนทำไงเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเข้าไปท่องโลกเข้าไปอะไรฮะ
ทั้งโลกเสมือนและโลกจริงฮะคือหนึ่งคุณก็ต้องไปดูว่าอย่างสมมติผมอยู่อุตสาหกรรมอาหาร
อ่า อืม
คุณก็ต้องมีโอกาสกระทรวงพาณิชย์ต้องพาไปงาน Anuga งาน SIAL ไปดูซิว่าเอ๊ะโลกมัน
อ่า อ่า
concept ของเรื่องอาหารมันเปลี่ยนแปลงไง
ฮะ อืมอืม
อย่างผมไปดูเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยเชื่อไหมครับ
อืม
อาหารของประเทศไทยเนี่ย ต้นทุนเกือบ 80% เป็น raw mat
อืม
แต่อาหารของโลก ยุคใหม่เนี่ยต้นทุนเกือบ
อืม
80% เป็นไอเดีย เป็น raw mat อยู่แค่
อ๋อ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
ที่เหลือคือขาย concept แล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นหลาย ๆ อย่างมัน upside down มันกลับ
มัน ซึ่งจริงๆเราทำได้อีกเยอะเพราะถ้าเรามีวัตถุดิบ
เราทำได้เยอะ
80% เราก็ต้องทำได้มากกว่านั้นอีก
ถูกต้องถูกต้องยิ่งเรายิ่งเพราะฉะนั้นเรากำลังขายของที่เราเรียกว่าเป็น
ฮะ
more for less ไงแต่นี่จะเป็น
อ่า
less for more เนี่ยคือปัญหา
ก่อน ก่อนจบเบรกนี้ในฐานะอาจารย์มันมีคำหนึ่งซึ่งติดใจตั้งแต่แรกแล้วล่ะ อาจารย์บอกว่าต้องฉลาด ที่จะรู้ <laughs> คือมีความรู้ต้องฉลาดไอ้ตรงเนี้ย เราจะรู้ได้ไงอาจารย์ข้อมูลมันมาเยอะมากบางทีผมนั่งคุยกับ SME หลายคนนะมาที่เนี่ย โหเปิดอินเทอร์เน็ตมันมาหมดเลย เราจะรู้ได้ไง
คือ ผมต้องเรียนอย่างนี้การเป็น
อืม
SME ก็คือการเป็น entrepreneur
อืม
คือการเป็นผู้ประกอบการเส้นของผู้ประกอบการคือ เหมือนผู้ประกอบการเนี่ย คือขอให้มีน้ำตาลน่ะตัวเขาถ้าเป็นมดจริงนะมันเดินไปหาน้ำตาลเองจริงไหม
อืม
เพราะฉะนั้นความรู้ไม่ปิดกั้นอยู่แล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นปัญหาก็คือว่าผู้ประกอบการเราเนี่ย
เราจะเลือกไงให้ว่าอันไหนอ่ะ
หนึ่งผู้ประกอบการ จะเข้าถึงแหล่งพวกนี้ได้ยังไง
ใช่
นะ
อ่า
ซึ่งภาครัฐคงต้องมาช่วยสอง
ภาครัฐเขาช่วยอยู่ฮะ
เมื่อเข้าถึงแล้วจะสกรีนยังไงอย่างที่บอกเราต้องฉลาดเลือก
ใช่ เออ
ไม่ใช่รู้หมดบางทีความรู้ก็ท่วมหัวอาจจะเอาตัวไม่รอดก็ได้
เออ ซึ่งมันก็ต้องเสี่ยงบ้างอะนะ
ก็ต้องเสี่ยงแต่ว่าผู้ประกอบการมันโดยนิสัยคือความเสี่ยงแต่ประเด็นก็คือความเสี่ยงนั้นเนี่ยภาครัฐจะเข้าไปอบอุ้มในระดับหนึ่งแค่ไหนแต่ไม่ใช่ไปป้อนข้าวเขาเหมือนเดิมแต่ต้องเขาให้เขา
ใช่ใช่ฮะ อืม อ่าใช่
ค้นหาของเขาเอง
ฮะ
แล้วก็เพียงแต่เข้ามาช่วยเขา
ฮะ
มาเติมต่อเติมเขาถึงผมถึงบอกว่าในที่สุดเนี่ย ภาครัฐที่จะมาช่วยมันจะกลายเป็นเรื่องของ infrastructure บางอย่างอย่าง venture capital อย่าง incubation อย่างเรื่อง
ให้เขาเดินได้
ให้เขาเดินได้หรือประกันความเสี่ยงเขาอย่างสมมติว่าเขาไปแล้วไปจดลิขสิทธิ์แล้วเกิดถูกก๊อปในเมืองนอกหรือบางทีไปก๊อปชาวบ้านแล้วโดนฟ้องโอ้โหใครจะไปนั่งเสียเงินเสียทองอย่างเงี้ยไอ้ภาครัฐจะเข้าไปช่วยเขาในเรื่องพวกนี้ยังไงผมว่าถ้าแยกแยะให้ออก
ให้เขาโตเองได้อ่า ฮะ อ่า ใช่ใช่ อืม
เราก็ต้องเข้าใจว่าสปิริตของความเป็น entrepreneur เขาเนี่ยอยู่ในโลกใบใหม่นี้ได้สบายเลยแต่ยังมีข้อจำกัดอะไรก็ค่อยๆปลดล็อกเขา
เข้าไปได้ เออ เราค่อยๆไปปลดล็อกตรงนั้นเอา
ครับ
และในที่สุดต้องไว้วางใจกัน
อันนั้นถูกต้องเลย mutual trust จะเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
อืม อืมครับผมอยู่กับอาจารย์สุวิทย์เมษินทรีย์นะครับผู้อำนวยการศศินทร์ Institute for Global Affairs และผู้เขียนหนังสือโลกเมื่อโลกไม่ใช่ใบเดิมนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าอาจารย์เขียนไว้บทหนึ่งบทสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทยทั้งหมดและประเทศไทยควรจะทำตัวอย่างไรในโลกใบนี้ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ ครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของพาณิชย์สร้างสรรค์นะครับผมยังอยู่กับอาจารย์สุวิทย์เมษินทรีย์ผู้อำนวยการศศินทร์ Institute for Global Affairs และผู้เขียนหนังสือเมื่อโลกไม่ใช่ใบเดิม
ครับ
เมื่อโลกไม่ใช่ใบเดิมและประเทศไทยยังเป็นประเทศไทยเหมือนเดิมไหมอาจารย์
จริงๆแล้วเมื่อโลกไม่ใช่ใบเดิม แค่นี้นี่ก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมฮะเพราะว่าถ้าเราอยู่เฉยๆเหมือนประเทศอื่นเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวที่เราเรียกว่าตอนนี้เนี่ยมันคือเรื่องของ transformation
เออ
เพราะฉะนั้นหลายๆประเทศเนี่ยตั้งแต่ถ้าอาจารย์จำความได้
เออ
สมัย10กว่าปีที่แล้วเราพูดถึง knowledge base
บางทีไม่ค่อยอยากจำนะมันลืมไปเลย
เราก็
นานแล้วใช่ใช่เราสู้กันอยู่ตอนนั้น
เราพูดถึง new economy เพราะฉะนั้นทุก ๆ ประเทศเนี่ยตอนนั้นมีแคมเปญออกมาว่าจะปรับตัวเองไปสู่ new economy ยังไงใช่ไหมฮะจริงๆณวันนั้นเนี่ยเราก็คงต้องตามกระแสโลกนี้ไปด้วย
ซึ่งจริงๆตอนนั้นพอกลับไปคิดก็ตลกนะเพราะจริงๆมันปรับตัวไม่ได้โลกมันมาหาเราเลยอ่ะ
มันมาแรงมาเร็วมากมันมาเร็วมาก
อินเทอร์เน็ตมันเข้ามาแบบเออเออ เออ
แต่พูดอย่างที่บอกนะฮะว่าคนที่พร้อมเนี่ยคือคนที่ได้เปรียบ แต่ว่าไม่ใช่ว่าต้องรอให้พร้อมจนสมบูรณ์ แต่ปัญหาของประเทศไทยเหมือนโดนสองเด้ง
อืม
คือโลกเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนด้วยในทิศทางที่เลวลง
อืม
นะครับ ก็คือ
คือเราไม่ได้ตั้งตัว
เราจริง
หรืออะไร
ๆ โดนสองเด้งในแง่ที่ว่าแค่โลกเปลี่ยนถ้าเราอยู่เฉยๆเราก็ต้องเปลี่ยนตามโลกอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าโจทย์ตรงนั้นคือเรื่องของ competitiveness คือเรื่องขีดความสามารถ
อ่า ขีดความสามารถในการแข่งขัน
แต่ตอนนี้เนี่ยขณะที่คนอื่นเท effort หรือว่าไอ้ทุ่มกำลังลงไปในเรื่องขีดความสามารถ
เออ
ปรับโครงสร้างอุตสาหกรรมปรับโครงสร้างเศรษฐกิจปรับโครงสร้างสังคมไปสู่โลกใหม่ ที่กำลังเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราเจออีกเด้งหนึ่งคือเรื่องของสมานฉันท์ในคนในชาติ
อ๋อเรื่องของในประเทศเราเองการเมืองในประเทศเรา
มันเหมือนอยู่ดีมีแรงมาดึงกลับเราขณะที่เราต้องวิ่งไปข้างหน้าไปขีดความสามารถ
อืมอืม อืม อืม
เราเลยกลายเป็นต้องโดนเราต้องดูสองเรื่องไปพร้อมๆกันนะครับ
อ่าฮะแต่ในเชิงวิชาการเมื่อกี้เห็นอาจารย์เห็นว่าผมเห็นชาร์ตของอาจารย์เลยมันมีสามสี่ด้านที่อาจารย์วิเคราะห์อยู่ว่าเราควรจะ เราเป็นอย่างไรและเราควรจะเป็นยังไงตอนนี้มันควรจะเป็นยังไง
คือณวันนี้เนี่ยต้องเรียนว่าสังคมไทยถ้ามองในโลกนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยเรายังมีโจทย์ในเรื่องของว่าเราจะปรับตัวเข้ากับโลกได้หรือไม่
อืม อ่า
อย่างตอนนี้เนี่ยความสับสนเนี่ยเกิดขึ้นในสังคม
เออฮะ
ก็คือบางคนบอกว่าเฮ้ยปิดประเทศไปเลย
อ่า
นะอย่าไปยุ่งกับโลกไอ้ globalization เนี่ยมันไม่ดี
ก็เหมือนกับพวกกลุ่ม slow อ่ะช้าลงช้าลงอ่า
แบบเดียวกัน ก็เราก็ต้องไม่ว่ากันก็ต้องฟังความแต่ประเด็นก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ความ
อ่า ค่ะ
คือโลกแบบนี้เนี่ยจะใช้อารมณ์กับมันไม่ได้
ใช้อารมณ์ไม่ได้นะ
อย่าจะไปบอกว่าเราจะ nationalism แต่จริงๆ โลกใบนี้เนี่ยเทรนด์มันกลายเป็นมีเรื่องของอารมณ์มากขึ้น อย่างยกตัวอย่างอย่างที่บอกเรื่อง
อืม
slowness นั่นเรื่องหนึ่ง
ฮะ
มีหลายประเทศเนี่ยเริ่มกลับมาสู่เรื่องของ economic nationalism
อ่า
คือความเป็นชาตินิยมทางเศรษฐกิจบอกว่าให้ไหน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 เป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย
ชาตินิยม
เล่นทำไมต้องมานั่งแชร์กับโลก
อ่า
ทำประโยชน์กับตัวเองฉันอยู่ของฉันได้ protectionism มากขึ้น
ฉันอยู่ของฉันได้ อืม อืม
กีดกันมากขึ้น trade friction ก็จะมากขึ้น
อืม
แต่ในที่สุดมันก็ได้เร็วทั้งโลกอีก
แต่
มันก็จะวิ่งกลับอีก
แต่มันก็เป็นแบบถ้าอาจารย์สอนผมถูกเมื่อช่วง <laughs> แรกนี่ต้องเรียกมาสอนผมแล้วนะเนี่ยก็คือมันก็ความกรอบเดิมไม่ใช่เหรอไอ้
ครับ
nationalism มันถึงไม่ work ใช่ไหม
ไม่เพราะว่าแต่เดิมมาเนี่ยทุกคนนึกว่าไป free market
เออ
ตอนนี้ free market ไม่ work ทุกคนก็ดึงกลับมาที่ national
อ๋อมันก็ลูกตุ้มมันก็
มาลุกตุ้มกลับมาเอง
เลยไป
เพราะฉะนั้นมันก็เป็น range ครับทุกอย่าง
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นทำนองเดียวกันศาสนาแต่เดิมมาเราบอกเฮ้ยวัตถุนิยมมากขึ้น บทบาทของศาสนาน้อยลงแต่ตอนนี้เชื่อไหมครับว่า
อืม
Christianity หรือศาสนาต่างๆ เริ่มมีบทบาทมากขึ้นเพราะอะไร
อืม
คนมันเริ่มรู้สึกว่าไม่มีหลักแล้วไง
ไม่มีที่พึ่ง
ไม่มีที่พึ่งไม่มีหลักเพราะฉะนั้นบางศาสนาแปลกๆก็มีแต่ว่า บางศาสนาซึ่งแต่เดิมมาถูกละเลยไปก็เริ่มกลับเข้ามาหรือแม้ทั้ง
ก็กลับมา ในประเทศไทยก็เห็นนะ
เห็นฮะ
การฟื้นฟูของ
ใช่ไหมครับ
พุทธศาสนาในบางกลุ่มบางจุด
ครับ
ในลักษณะหลากหลาย
เพื่อตอบโจทย์ว่าจะอยู่กับโลกใบใหม่ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นโลกมันเป็นเช่นนั้นเองมันในลักษณะที่มันก็สวิงไปสวิงมา
แต่อาจารย์มีคำว่าความไร้สมดุลในการพัฒนาของประเทศ
อ๋อครับสำหรับประเทศไทยเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าเรา ก็ต้องย้อนกลับไปว่าเราก็พยายามพัฒนาประเทศไล่กวดกับชาวบ้าน
เออ
ก็ต้องเรียนว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ย การพัฒนาทางเศรษฐกิจเราก็ต้องถือว่า success พอสมควร
อืม
นะความยากจนเนี่ย GDP เราเพิ่มขึ้น10 เท่า
ฮะ
นะความยากคนที่ใต้เส้นความยากจนเหลือไม่กี่ล้านคนนิดเดียวอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่มันเป็น
อ่า ฮะ
social failures เราพูดถึงตัวเลข
ล้มเหลวทางสังคม
2,200 อย่างเงี้ยทารกอย่างเงี้ยโอ้มันบอกอะไรหลายอย่างเลยนะ
อืมอืมอืม อาจารย์บอกว่า1 ใน 10ของเด็กที่เกิดมาจากพ่อแม่เป็นวัยรุ่น
ครับ
อันนั้นคือตัว demographic
และหย่าร้างนะครับ1 ใน 4ของพ่อแม่ที่
แล้วมี